ก็กลับมาที่ร้านฮักเขาอีกรอบครับ เห็นนกทำรัง สดๆเลยใบสีเขียว อยู่ต้นไม้หน้าร้านฮักเขา คาเฟ่เดี๋ยวผมจะพา ไปกินกาแฟที่นี่ดูครับว่า ราคาจะประมาณเท่าไหร่ก็เปิดที่ เจ็ดโมงเช้านะครับ นี่ก็มีโฮมสเตย์ มีที่เช็ครูป อันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะครับ อุ๊ย ลื่นเลย ลื่นคืออะไร มีคนอยู่ไหมครับ เป็นไงล่ะครับ น้องเข้าไปไหนไม่รู้ อ่า เดี๋ยว ยังไงอะ เดี๋ยวนะครับ ผมจะแจ้งตามข้อมูล ว่าจะตรงที่ผมพักเมื่อคืนไหม เพราะผมถามอีก
เดี๋ยวสั่งกาแฟรอแป๊บนึงนะคะพอดีพี่คนชงเพิ่งมา
อ้าวเหรอครับ เออเดี๋ยวงั้น ไอ้ที่เขาพักเนี่ยรถรถนี่คืนเท่าไหร่
เก้าร้อยเป็นห้องน้ำรวมค่ะ
โอ้ห้องน้ำรวมเหรอครับไม่ได้ห้องน้ำส่วนตัว แล้วแล้วเป็นบ้านล่ะ
ถ้าเป็นบ้านโซนหลังเล็กถ้าเป็นราคาเดือนนี้กับเดือนสิงหาจะเริ่มต้นที่หนึ่งพันค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะอัพเป็นพันสอง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อัพเป็นพันสองหน้าฤดูท่องเที่ยวล่ะ
ท่องเที่ยวแล้วแต่เดือนด้วยค่ะลูกค้าอาจจะเริ่มต้นที่พันสองถึงพันสี่แล้วแต่วัน
ครับ ก็ถามข้อมูลไว้เผื่อ อันนี้ทำคลิป จะ
ค่ะถ้าจะสอบถามก็คือแนะนำเป็นช่วงเดือนต่อเดือนราคาจะคงที่กว่า
ครับครับ
เพราะว่าปรับเปลี่ยนทุกเดือน
ครับ อัน อันนี้เดี๋ยวก็เอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งนะครับ
เย็นหวานปกตินะคะ
ครับ
ลูกค้ารับอะไรทานเพิ่มอีกไหมคะ
อืม เดี๋ยวผมดูก่อน ก็มีแต่ขนมเท่านี้ใช่ไหมครับ คงคงไม่อะเอาแต่กาแฟเอสเปรสโซ่เย็น
ค่ะหนึ่งแก้วนะคะ
ครับ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะ เอา ตอนนั้นผมหรือผมหลงผมเคยซื้อเจ็ดสิบบาทเคยมาใช่ไหม แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวนะ
อันนี้สามสิบบาทตังทอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไว้หยอดขึ้นดูวิวพอดีเลย
ลาเต้เย็นหวานปกตินะคะ
ครับ อันนี้เขาจะมีป้ายอันนี้ให้นะครับ คิวพอถึงเวลาได้บางทีคนมันเยอะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์มาคนเขาจะเยอะครับ ที่นี่เขาก็จะมีป้ายชูอย่างนี้ให้ ไม่ใช่เป็นกระดาษถึงเวลามันก็จะขึ้นติ๊ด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 ให้เรามาเอากาแฟประมาณนั้นแหละ ผมเคยโดนแล้ว เคยมาตอนนั้นคนก็เยอะพอสมควรก็เหมือนแกล้งเดินถ่ายนู่นถ่ายนี่ครับ พอกาแฟได้เขาก็ ป้ายก็จะมีสัญญาณ อันนี้คือฮักเขาคาเฟ่ครับ เป็นราคา น่าน่าจะปกติ ว่าผมเคยจำได้ตอนนั้นคนคนเยอะเหมือนผมซื้อแก้วเจ็ดสิบหรือเปล่าผมจำไม่ได้ แล้วก็ เป็นน่าจะเป็นกาแฟร้านแรก ก็ร้านแรกที่มีเขาใช้คำว่ามีเกรดนะครับ เพราะจริงๆเขาก็จะมีร้านก่อนของชาวบ้านประมาณนั้น อันนี้คือฮักเขากาคาเฟ่ครับ น่าจะ number one ที่หนึ่งของบ้านมุงแล้วมั้งเนาะครับ แบรนด์ กาแฟ
ก็ไม่เชิงขนาด
ไม่เชิงน้องก็ถ่อมโตครับ เพราะว่าผมดูมาหลายร้านแล้วก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของที่นี่แหละครับ เหมือนทางไปวัดผาซ่อนแก้วคนแห่เข้าพี่โนลาเต้อะไรประมาณนั้น ที่ผมเคยไปนั่งกิน ดูลมชมวิวประมาณนั้น จะรอกาแฟก็จะหยอดสิบบาทเป็นทางเข้าขึ้นชมวิวมุมสูง ให้ดู แล้วก็จะเขาให้เดินถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ครับข้างใน <laughs> แต่อย่าไปเคาะห้องแขกที่เขานอนประมาณนั้น อันนี้หลังจาก รับกาแฟแล้วนะครับ เนี่ยก็สัญญาณก็จะดังอย่างนี้คือที่น้องเขาให้ป้าย ป้ายคิวไปครับ หลังจากรับกาแฟแล้วเดี๋ยวผมผมจะพา อันนี้ผมให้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  ให้แบงค์ร้อยไปครับ น้องปกติเขาจะต้องทอนสี่สิบบาทเป็นแบงค์ยี่สิบแต่ที่นี่เขาจะมีหยอดหยอดหยอดเหรียญสิบบาทเขาคงจะเผื่อลูกค้าไว้เลยครับ เพื่อเข้าชม บรรยากาศข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับ บรรยากาศข้างในที่ ร้านฮักเขาคาเฟ่ ก็ หลังจากได้นี่มาครับ จะเข้าตรงนี้ต้องหยอด
เดียวเด็กมาสภาพเลิศ
ก็ก็จะเดินเข้าไปครับ เดี๋ยวนะ ก็จะเข้า เป็นผักเข้า ก็ นี่หลังจากได้หยอดเหรียญผ่านเข้ามาแล้วนะครับ จุดแรกที่ผมก็จะเดินวนขึ้นดูวิวที่ทางร้านเขาจัดไว้เลย คือตอนนี้แดดร้อนแล้วก็ คงไม่ได้เย็นแบบสวยหรูอะไรประมาณเท่าไหร่ สำหรับทางเดินเข้าก็เป็นรีสอร์ทรถยนต์ครับ คืน เก้าร้อยห้องน้ำรวมนะครับ อย่างโน้น เดี๋ยว ก็คงจะไม่เดินไปอ้อมทางโน้นนะครับ ก็คงจะคงจะอยู่แค่ประมาณข้างบน แล้วก็จะลงเลย สิบบาทนี้ ก็เอาง่ายๆก็ซื้อวิวเลยครับ นะฮะ ดูวิวมุมสูง คือ เขาให้เดินเข้าไปนะครับ ถ้าจะเดินเข้าไป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ ผมก็จะไป ชั้นตรงเลย ข้างบนเหมือนเขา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  ไม่อยากให้ขึ้นครับ แต่ผมจะก้าวขึ้นไปเลย เพราะเขาเขากั้นบันไดไว้ นะ อ๋อข้างบนมันเป็นไม้แบบ เหมือนเชอร่าก็อันตรายครับเขาจึงไม่ให้ขึ้น อันตรายอันตราย ผมก็จะเหยียบอยู่ตรงเหลี่ยม ที่มีตาปูก็แล้วกัน ไม่เดินเดี๋ยวมันทะลุลง นี่ก็ ให้ดู เป็นภาพมุมมุมสูงหน่อยๆครับ ก็ไม่ได้สูงมาก ที่ร้านฮักเขาคาเฟ่เขาจัดไว้ เนี่ย มาก็ มากินกาแฟนี่ฮะ แก้วหกสิบบาท รสชาติก็มาตรฐานของเอสเปรสโซ่ทั่วไปอยู่ ทางโน้นเขาก็มีทางเดินสำหรับห้องพัก ก็สวยน่ารักดี สำหรับห้องพักก็ พันนะครับ พันสองแล้วแต่วัน ศุกร์เสาร์ ก็วันหยุดขึ้นพันสองประมาณนั้น แล้วก็ เวลาก็เปลี่ยนไปแต่ละเดือนราคาจะไม่เท่าเท่ากันอันนี้ก็คือบรรยากาศที่ ร้านฮักเขาคาเฟ่นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่มีครับ ก็มีผมคนเดียวแล้วก็เห็นอีกสองคนอยู่ข้างล่างครับ เขาก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ก็จะให้ดูมุมสามร้อยหกสิบองศาบนจุดนี้เลย ก็คงจะ ไม่ลงไปเดินนะครับ ข้างล่างคงจะไม่ลงไปเดินจริงๆก็มีแค่เห็นนะครับ คนที่เข้ามาบางทีเขาก็ เดินไปโน่นเดินไปได้ไกลเติบ เป็นเป็นที่ธรรมชาติทุ่งนา นะครับ ก็เป็นภูเขาหินปูนล้อมรอบ ประมาณนี้ สำหรับบรรยากาศบ้านมุงตอนนี้สายแล้วนะครับสามโมงกว่าแล้ว เริ่มร้อนเริ่มหาที่ไปใหม่แล้ว พอผม นอนนี่แต่เช้า ก็ออกไปละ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 ก็ เช็คอินเตรียมออกแล้วครับ อันนี้ก็ดูก็ให้ชมบรรยากาศทางด้านหน้าของฮักเขาคาเฟ่ เนี่ย ดูหน้ากล้องบ้างไม่ได้ดูหน้ากล้อง เนี่ย เป็น ก็ประมาณนี้ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็จะตื่นตาตื่นใจนิดนึงครับ สำหรับคนที่เคยมาหรือมาบ่อยแล้วเขาก็ อาจจะเฉยๆอะไรประมาณนั้น นี่ก็คือบรรยากาศที่ฮักเขาคาเฟ่ เนี่ยผมก็ จะพาลงเลยครับเพราะว่าทางออก กับทางเข้าคนละที่ครับเพราะเข้าสิบบาทออกฟรีครับ เนี่ย ลูกค้าที่จะขึ้นก็ต้องผ่านด่านสิบบาทนี้ก่อนครับ พอผ่านเสร็จขึ้นข้างบน แล้วเราจะเข้าไปเดินข้างในก็ได้นะครับ ไม่เข้าก็ได้เขาไม่ได้สงวน นี่ นี่ครับเป็นรีสอร์ท ทางมันก็โฮมสเตย์ โอ้อันนี้คันละสี่สิบเหมือนกันครับสำหรับเช่าขี่เที่ยวในใน แถวแถวบริเวณนี้ครับ สำหรับห้องน้ำก็เข้าฟรีครับ อันนี้ก็ ดูครับบรรยากาศ สำหรับบรรยากาศ ที่ฮักเขาคาเฟ่สำหรับเพื่อนที่ไม่เคยมาก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ทางออกก็อยู่ตรงนี้ เปิดออกแล้วก็ปิดด้วยเหมือนกันครับว่า เห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สำหรับทางออกก็ออกครูนี้นะครับออกมาก็ จะมาเจอนี่ฮะ คอฟฟี่ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอเท่านี้นะครับเพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ YouTube ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ